จะไปไหนหรือเปล่า
ถ่ายรูปก่อน
เดียน่า
ไปกลับอุดรค่ะไปกฐินแล้วก็เดี๋ยวปลายปีไป
โทรศัพท์ ช่วงนี้ช่วงกฐิน
ญี่ปุ่น ใช
วัน่
บูสวย
ลองไปเอานี่ก็ผิดคนแรกคนเดียว
จริง พร้อมยัง ไปนะ
ไป
เดียน่าวันนี้มาร่วมกับ Guess เป็นไงบ้างคะ
ใช่ค่ะมาในงานเปิด Flagship Store ใหม่ของ Guess ค่ะก็เป็นแบบที่แรกแล้วก็ใหญ่ที่สุดด้วยค่ะก็รู้สึกว่าโอ้โฮข้างในตกแต่งสวยมากๆค่ะแล้วก็เสื้อผ้าหลากหลายมากๆสามารถ
ครับ อืม อืม
mix and match ได้เยอะจริงๆตามคอนเซปต์เขาเลย
ชอบ ผูกพันยังไงกับ Guess บ้างเขาแบบ
เอาจริงๆก็เห็นมาตั้งแต่เราเป็นเด็กอะค่ะแล้วก็โลโก้สามเหลี่ยมก็ยังคงเป็นความเอกลักษณ์มากๆค่ะคือรู้สึกว่าไปห้างไหนก็ต้องเห็นแบรนด์นี้แน่นอนน่ะค่ะ
อยู่กับทุกยุคสมัย ใช่ไหมล่ะแล้วพอได้มาเจอ
ใช่
flagship store ใหม่
ก็รู้สึกแบบว้าวแล้วก็เสื้อผ้าด้วยก็ยังมีความแบบคลาสสิกแล้วก็ใส่ได้ง่ายๆนะคะใช่ก็รู้สึกอยู่ด้วยเขาเรียกว่าไงเห็นมาตั้งแต่เป็นเด็กอะแล้วก็วันนี้ได้มีโอกาสมาร่วมงานในอิเวนต์นี้ก็รู้สึกดีใจมากๆที่เขานึกถึงเราค่ะ
โอ้ยฝากแฟนๆมาเยี่ยมชมกันได้
ค่ะก็ฝากแฟนๆนะคะก็มาเยี่ยมชมแบรนด์ของ Guess นะคะที่เซ็นทรัลเวิลด์นะคะเขาเป็น Flagship Store ใหม่นะคะที่ใหญ่มากๆแล้วก็มีเสื้อผ้าหลากหลายสามารถช็อปปิงได้แบบสนุกแน่นอนค่ะ
อ่า
มานะคะ
หลักทริปล่าสุดเป็นไงบ้างคะ
ยังไงคะแบบทริปล่าสุดของเราที่ไปเที่ยวมา
ทริปล่าสุดทริปล่าสุด
ที่ลงไงไปต่างประเทศ
อ้าว
หรือว่าไปมานานแล้ว
ไม่คือ ไปมานานแล้วแต่ว่าคือเหมือนเขาเรียกว่าไงอะแบบเรา
แฟ้มภาพเหรอ
ต้องกลับมาที่ไทยแล้วมันต้องลงงานไงคะเรารู้สึกว่าแบบเราก็ลงงานก่อนดีกว่าให้มันต่อเนื่องกันแล้วก็พักเที่ยวก่อนแล้วพอตอนเนี้ยรูปแบบไม่ได้ว่างเอ๊ยไม่รูปไม่มีลงไอจีแล้วก็เลยเอารูปเก่าอะมาลง
อ๋อ เออ อ๋อก็แฟ้มภาพ
ใช่ค่ะแฟ้มภาพเป็นไงเป็นนักดองภาพค่อนข้างเนียนมากทุกคนคิด
นานนานนานขนาดไหน
เนียนมากคิดว่าที่ไทย
หมดแล้วว่าอยู่ต่างประเทศ
นานขนาดไหนแล้วพี่เดียที่ไป
ก็รอบที่ไปยุโรปล่าสุด
ยุโรป
อ๋อ
ใช่ค่ะฝรั่งเศส
ฝรั่งเศส เดือนสิงหานู่นนะเธอโอ้โห
ถูกต้อง ถูกต้องนั่นเลยค่ะแต่ว่าเดียก็เสียดายรูปเพราะว่าจะไม่ลงเลยก็รู้สึกยังไงอยู่แต่ว่าตอนนี้คนงงแล้วว่าทำไมลง
อ่า
อยู่ไหน
รูปยุโรปมันดูเป็นหน้าร้อนทั้งที่ตอนนี้มันหนาวแล้วไงทุกคนสับสนแล้วจริงๆไม่ใช่ค่ะก็เป็นรูปเก่า
เออ
แต่
นักดองรูป
ไม่เป็นไรทริปดองรู้ไม่เป็นไรแต่ว่าทริปล่าสุดก็คือล่าสุดจะมีกฐิน
ใช่ค่ะเดี๋ยวจะกลับอุดรค่ะเป็นหน้ากฐินก็เป็นเดือนนี้เนี่ยแหละค่ะก็อาทิตย์หน้าที่จะถึงเนี่ยแหละค่ะ
หน้ากฐิน จะได้เจอลุคแบบว่าผ้าไทยผ้าไหม
แน่นอนค่ะเราก็ต้องใส่ผ้าไทยเข้าวัดแน่นอน100%ต้องไปดูว่าเป็นลุคอะไร
หรือว่าต้องแบบ เป็นเขาเรียกว่าอะไรนะ
<chuckles> ผ้าถุงเหรอ
พับ ผ้าถุงพับที่แบบว่า
เหมือนคราวที่แล้วคนก็ฮือฮากับลุคเราเนาะ
พับที่พิเศษครับแบบ
จริงๆก็แล้วแต่คุณแม่ตัดให้เลยค่ะเพราะว่าจริงๆที่บ้านทำธุรกิจผ้าไทยอยู่แล้วเขาก็จะเลือกให้ลูกสาวอยู่แล้วค่ะว่า ปีนี้ใส่แบบนี้แล้วกันนะมีหลายผืนหน่อยเผื่อว่ามีคนอยากได้ตามจะได้มีของเพราะว่ามันเคยมีปีหนึ่งที่แบบเราใส่อันที่มีแค่ผืนเดียวอะ
เฮ้อ
มันก็ไม่รู้ว่า
ว่าจะใครใส่
จะให้เขายังไง
ว่าจะขายยังไง
ใช่ทุกคนก็ถามว่าแล้วมาลงรูปทำไม <chuckles> ไม่มีขาย
<laughs> ก็คือ ใส่พิเศษสุดก็ไม่ได้ขาย
ไม่ได้เพราะฉะนั้นต้องเอาอะไรที่แบบ normal หน่อยมีหลากหลายคนที่เขาอยากได้จะได้ซื้อได้จ ริงๆอะค่ะ
อ่ะเทรนด์ผ้าไหมปีนี้เป็นไงบ้างคะเหมาะกับการไปวัด
เทรนด์ผ้าไหมปีนี้เหรอคะเดียว่าจะใส่เป็นรูปช้าง
หรอ
ใช่ที่คุยกับแม่ไว้นะคะ
เออ
ก็รู้สึกว่ามีความเป็นไทยดีน่ารักดี
อันนี้คือที่ร้านมีขายหรือเปล่า
มี <laughs> มีคุยกับแม่แล้วว่าแม่ไม่อยากเอาที่มันยากเกินเอาที่แบบมีขายด้วยนะเพราะว่าต้องมีคนอยากได้ตามแน่ๆเลย
เอา เอา ถูกเพราะเวลาเดียน่าใส่ผ้าถุงผ้าไทยมันเสริมมันส่ง
อ๋อขอบคุณมากค่ะก็จริงๆเป็นคำพูดที่หลายๆคนเคยทักเหมือนกันว่าแบบทำไมใส่ผ้าไทยแล้วขึ้นจังอาจจะเพราะว่าเราใส่บ่อยจนคนค่อนข้างชินตาน่ะค่ะแต่ละครเรื่องที่ถ่ายตอนเนี้ยค่ะก็มีได้ใส่ผ้าไทยด้วยนะคะเป็นครั้งแรกที่เดียรู้สึกว่าดีใจมากๆที่มีละครที่เราได้สวมชุดผ้าไทยแบบสวยงามจริงๆแล้วอะ
วะ แอบ tie-in ร้านตัวเองหรือเปล่า
No อุ๊ยอุ๊ยแต่ว่าก็บอกสไตลิสต์อยู่นะว่าต้องการผ้าไหมอะไรจะเอาโบราณเอาขลังแค่ไหนบอกมาคำเดียวเดี๋ยวส่งมาให้เลยอยากใส่ชุดผ้าของตัวเองในละครบ้าง
เนาะ เออ ก็คือมีทุกรูปแบบเก่าแค่ไหนก็มี
มีเอาโบราณจะเอาแบบลายขิดหมี่อะไรบอกมาเถอะจะหามาให้
แล้วเขายอมไหม
เขายอมเขาบอกว่าร้านผ้าที่บ้านเดียมีร้านมีผ้าที่เขาต้องการเยอะมากแบบสวยหลายผืนเลยที่เขาเล็งไว้เดี๋ยวเขาจะเอามาใส่ในละครแน่นอน
หรอ ก็ถือโอกาส tie-in ไปเนียนๆ
แน่นอนเราจะไม่หยุด tie-in
โดนเก็บค่าโฆษณาหรือเปล่า
ก็เนียนๆไปแต่ก็แบบแลกเปลี่ยนไงคะเขาก็ไม่ต้องไปเสียเงินซื้อผ้าใหม่แพง
เออ เอาจริงว่าตั้งแต่เดียโชว์ว่าเอ้ยเราบ้านเราขายผ้าเราใส่ผ้าไทยยอดขายที่บ้านเราดีขึ้นมาไหม
ๆค่ะ ดีขึ้นค่ะที่จริงอะก็เหมือนเป็นการเขาเรียกว่ายังไงอะคะส่งเสริมธุรกิจผ้าไทยด้วยแหละค่ะก็ไม่ใช่แค่ของร้านเดียวคนเดียวก็ร้านอื่นๆก็ขายได้กันตามๆกันไปนะคะเหมือนกับดาราก็เริ่มใส่ผ้าไทยกันมากขึ้นเวลาแบบใครจะไปวัดก็ทักมาหาเราว่าแบบอุ๊ยที่ร้านมีผ้าไทยอะไรบ้างให้เขาใส่ได้อย่างเงี้ยค่ะดีใจมากนะที่ทุกคนกล้าที่จะใส่ผ้าไทยแล้วเพราะเมื่อก่อนทุกคนจะดูอะจะเชยไหมจะแก่ไหมเงี้ยค่ะแต่ตอนเนี้ยไม่แล้วทุกคนกล้าใส่ดูแบบน่ารักแล้วก็สมวัยมากขึ้น
เออ คนไม่ได้ใส่แล้วส่วนเหมือนเดียวหน้าไง
ไม่จริง เราสามารถเลือกลายที่เหมาะกับเราได
อ๋อ
้ เดี๋ยวว่าใส่บ่อยๆเดี๋ยวชินเองเขาแค่ไม่ชิน
ใช่ไหม อืม
เราดูเป็น iconic ผ้าไทยไปแล้วพี่เดียแบบ
ยินดีมากเดียก็ดีใจนะคะเดียรู้สึกว่าเป็นเรื่องที่ดีที่แบบทำให้ทุกคนหันมาสนใจผ้าไทยดีใจมาก
อ่า อะไรอย่างงี้
เอออันลิซ่ามาเมืองไทยเราได้แผนเที่ยวปีใหม่ไหนกับลิ
ค่ะ
คิดลายผ้าไว้หรือยังคะ
ซ่าไหมเออ
ยังอะค่ะก็มีที่เดี๋ยวมาแฟนมีตเนี่ยแหละค่ะ
อืมเดี๋ยวเจอแฟนมีตก่อน
อาทิตย์หน้าแล้วนี่
ใช่
ใช่ค่ะก็น่าจะได้เจอวันนั้น
ทีมหลังบ้านต้องเตรียมพร้อมยังไงบ้างคะรับมือเพื่อน
ยังไม่ได้คุยกันเลยอะคิดว่าน้องน่าจะยุ่งมากๆเลยอะค่ะคิดว่าเดี๋ยวคงได้เจอกันณวันนั้นเลยอะไรอย่างเงี้ยแต่กับยังไม่ได้คุยจริงๆ
เขายังไม่ได้บอกว่าเอ้ยวันรอบนี้อยากกินร้านไหนอะไรเป็นพิเศษอะ
มีเวลาว่างให้เยอะๆให้ได้ก่อนให้เขาได้พักหายใจให้ได้ก่อนตอนนี้เพราะเดียคิดว่าน่าจะตารางงานแน่นมากๆนะคะอืม
หรือเปล่า เออ เนาะ ก็รอชม
รอบอกว่าเดี๋ยวมา
รอชมรอชมรอชม fan meet เดียก็อยากเห็นเหมือนกันนะอยากจะรู้เหมือนกันว่าจะออกมาเป็นยังไงเราก็ตื่นเต้นเหมือนกันก็เป็นครั้งแรกที่เป็น fan meet เดี่ยวที่ไทยอะค่ะก็
เตรียมส่งเตรียมทีม
รอชมรอชม
support ก็เตรียมพร้อม
เราก็ support อยู่แล้วใช่แล้วก็เตรียมพร้อมเตรียมกรี๊ดเตรียมเสียง <chuckles>
โอเค
ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณค่ะเดียน่า
ขอบคุณค่ะ